ถ้าเราดื่มน้ำน้อยจะเสี่ยงเป็นอะไรบ้าง หนึ่ง สมองเสื่อม เมื่อร่างกายขาดน้ำส่งผลทำให้เลือดเนี่ยมีความข้นหนืดนะ หัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดได้ดี จึงทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอ สอง ริดสีดวงทวาร การดื่มน้ำน้อยเนี่ยอาจส่งผลต่อระบบการย่อยอาหารและก็ระบบขับถ่ายนะทำให้อุจจาระแห้งเกินไป จนเป็นโรคท้องผูกได้ สาม ปวดข้อปวดกระดูก หมอนรองกระดูกเนี่ยมีน้ำมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อข้อต่อหรือว่าหมอนรองกระดูกขาดน้ำเนี่ยอาจทำให้ข้อต่อต่างๆเนี่ยดูดซับแรงกระแทกได้ไม่ดีเท่าที่ควร สี่ ทางเดินปัสสาวะหรือว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบ เมื่อปวดปัสสาวะแต่ปัสสาวะออกมาไม่ได้ หรือรู้สึกปัสสาวะไม่สุด อาการเหล่านี้บ่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะอักเสบนะ สาเหตุคือจากการที่เราดื่มน้ำไม่เพียงพอนั่นเอง ห้า ประจำเดือนมาไม่ปกติ การดื่มน้ำน้อยเนี่ยส่งผลกับผู้หญิงได้นะ ทั้งอาการประจำเดือนมาผิดปกติ หรือว่ามาแล้วมีสีเข้มเกินไป มีริ่มเลือด หรือว่ารวมถึงปวดประจำเดือนมาก ถ้าใครเห็นเป็นประโยชน์กดหัวใจเม้นแชร์ให้ด้วยครับ